โอ้มันกินยังไงเนี่ยขนม นี่ครับ ลองขนมญี่ปุ่น ต้องลองกัน นี่คืออะไรวะ เหมือนแป้งเลย อันนี้มาสะ
休憩
มาดิ
休憩
โอเคโอเค อันนี้ตัง
やる。
ทำไงอ่ะขนมอ่ะ
うん。これこれ。
อ่ะ
こっち。ああ、そう。うん。
คนตัว
うん。開くない。
เฮ้ย การกิน เฮ้ย อันนี้ อ่ะ
ああ。
โอเค
オッケ
โอชิป่ะ
ー。わかんない。
เช็คขนมครับ
うん。
ได้ขนมแล้วเขาบอกอร่อยมันบอกอร่อยมากโอชิอีไป
美味しい。わかんない。
เอ้ยมึงกูโซ เฮ้ยเหมือน
美味しい。
หุ่นอะ ไหน